สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ วันนี้วันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2564 วันนี้ครูฟิล์มก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำเช่นเคยนะคะ ให้เด็กๆทายพยัญชนะกันว่าคือตัวอะไร มาดูกันนะคะ ตัวนี้คือตัวอะไรเอ่ย วอแหวน ต่อไปค่ะ รอเรือ กอไก่ ตัวอะไรเอ่ย นอหนู นอหนูจะเขียนแบบนี้นะคะ ต่อไป ตัวอะไรเอ่ย ปอปลา ปอปลาจะหางยาวนะคะ ต่อไป ยอยักษ์ ต่อไปค่ะ งองู เราจะเขียนที่หัวก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ คอระฆัง จะคล้ายๆกับมอม้า แต่ว่าจะมีหัวแตกตรงนี้นะคะ ต่อไปมาดูภาษาอังกฤษกันบ้าง ตัวนี้ตัวอะไรคะ H อ่านว่า hot แปลว่าม้า ต่อไปตัวอะไรคะ ตัว I I ice cream แปลว่าไอติม ตัวนี้ตัว K K kangaroo แปลว่าจิงโจ้ ตัวนี้ตัวอะไรคะ ตัว M M monkey แปลว่าลิง นี่ M พิมพ์ใหญ่ ส่วนนี้ M พิมพ์เล็กนะคะ ต่อไปมาดูตัวเลขกันบ้าง ตัวเลข มีเลขอะไรเอ่ย เลข 9 เลข 9 มีรถจำนวนกี่คันคะ มี 9 คัน ต่อไป มีเลขอะไรเอ่ย เลข 3 ลิงมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ลองนับดูนะลูก 1 2 3 มีทั้งหมด 3 ตัว นี่เลขอะไรคะ เลข 0 0 ภาษาอังกฤษเรียกว่า zero ต่อไป นี่เลขอะไรคะ เลข 5 5 เขียนแบบนี้นะคะ มีผีเสื้อทั้งหมดกี่ตัวคะ 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 ตัว โอเคค่ะ ต่อไปมาดูสีกันบ้าง นี่สีอะไรคะ สีม่วง purple ต่อไป สีอะไรเอ่ย สีชมพู ภาษาอังกฤษเรียกว่า pink อันนี้สีอะไรคะ สีขาว ภาษาอังกฤษเรียกว่า white โอเคค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ วันนี้แบบฝึกหัดก็คือวิชาเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กนั่นเอง ให้เด็กๆหยิบวิชาเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กขึ้นมานะคะ เมื่อหยิบวิชาเรียนรู้ธรรมชาติขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่ 7 ค่ะ หน้าที่ 7 จะเป็นหน่วยรู้จักสัตว์นะคะ มารู้จักสัตว์มากมาย สนทนาจากภาพแล้วขีดเส้นทับภาพสัตว์ที่รู้จักหรือว่าเคยพบเห็นนะคะ มาดูสัตว์บก สัตว์บกเด็กๆเคยเห็นแมวไหมคะ แมว ถ้าเด็กๆเคยเห็นให้เด็กๆติ๊กถูกลงไปเลย ต่อไป สุนัข เด็กๆเคยเห็นสุนัข หรือว่ารู้จักไหมคะ ถ้าเคยก็ติ๊กถูกไปเลยค่ะ กระต่ายล่ะคะ กระต่ายเด็กๆเคยเห็นกันหรือเปล่า ถ้าเคยก็ติ๊กถูกไปเหมือนกันค่ะ นก เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ ถ้าเคยก็ติ๊กถูกลงไปเลย ต่อไป สัตว์น้ำ มาดูสัตว์น้ำกันบ้างนะคะ สัตว์น้ำปลา เคยเห็นหรือเปล่าคะ ถ้าเคยเห็นเด็กๆก็ติ๊กถูกลงไปเหมือนกันนะคะ กุ้ง ติ๊กถูกไปเลย ปู เคยเห็นไหมคะ ถ้าเคยก็ติ๊กถูก แต่ถ้าไม่เคยก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ ต่อไปเปิดไปหน้าที่ 8 ค่ะ หน้าที่ 8 เป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเรา ฟังเรื่องเล่า พร้อมส่งเสียงร้องและทำท่าทางประกอบ แล้วระบายสีภาพแมวให้เท่ากับจำนวนในเรื่อง ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ บ้านของวิวเลี้ยงแมวไว้3ตัว มันร้องเมียวเมียว วิ่งจับหนู อยู่บนหลังคาทุกคืน วิวเลี้ยงแมวไว้กี่ตัวคะเด็กๆ เลี้ยงไว้ 3 ตัว มันร้องยังไงคะ ทำท่าทางประกอบด้วย เมียว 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 ให้เด็กๆระบายแมวจำนวน 3 ตัวค่ะ ระบายลงไปเลย แมวของวิวครูฟิล์มระบายเป็นสีเหลืองแล้วก็สีแดงแล้วก็สีฟ้า จำนวน 3 สี โอเคค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ก็ปิดวิชาเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กลง แล้วเปิดวิชาเด็กเก่งวิทยาศาสตร์ เด็กเก่งวิทยาศาสตร์เปิดมาหน้าที่ 19 จะเป็นเกี่ยวกับการผสมสี เรามาจับคู่สีกัน สีแดงกับสีขาวผสมกันจะกลายเป็นสีชมพู ให้เด็กๆระบายสีชมพูลงไปนะคะ ต่อไป สีน้ำเงินกับสีขาวผสมกันจะกลายเป็นสีฟ้า ให้เด็กๆระบายสีฟ้าลงไปนะคะ ต่อไปสีแดงกับสีน้ำเงินผสมกันจะกลายเป็นสีม่วง ต่อไปสีเหลืองกับสีน้ำเงินผสมกันจะกลายเป็นสีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ กรีน ต่อไป เปิดมาหน้าที่ 20 นะคะ หน้าที่ 20 จะเป็นพลังแม่เหล็ก ทดลองใช้แม่เหล็กดูดสิ่งของ แล้วลากเส้น โยงภาพสิ่งของที่แม่เหล็กดูดได้ มาหาภาพแม่เหล็กนะคะ ครูฟิล์มก็มีแม่เหล็ก เดี๋ยวครูฟิล์มจะลองทดลองดูดให้เด็กๆดูนะคะ มาดูภาพที่ 1 กันก่อน ภาพที่ 1 จะเป็นแก้วน้ำ เรามาลองแก้วน้ำกัน ดูดได้ไหมคะเด็กๆ ดูดไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องโยง ต่อมามาดูกรรไกรกันบ้าง กรรไกรนะคะ แม่เหล็ก ดูดได้ไหมคะ ดูดได้ ดูดได้ให้เด็กๆโยงไปหาแม่เหล็กเลยค่ะ ต่อไปมาดูภาพต่อไปกัน ภาพต่อไปเป็นคลิปหนีบกระดาษ คลิปหนีบกระดาษนะคะ เดี๋ยวครูฟิล์มลองคลิปหนีบกระดาษบ้าง ครูฟิล์มใช้คลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปในรูปกับคลิปในนี้ก็จะ คล้ายๆกัน ดูดได้ไหมคะ ดูดได้ ดูดได้ให้โยงไปหาแม่เหล็กเลย ต่อไปแปรงสีฟัน แปรงสีฟันเด็กๆคิดว่าดูดได้ไหมคะ แปรงสีฟันจะเป็นพลาสติก ดูดได้ไหมคะ ดูดไม่ได้นะคะ แล้วเป็ดล่ะคะ เป็ดดูดได้ไหมเอ่ย เป็ดเป็นพลาสติก ดูดไม่ได้ แล้วกุญแจล่ะคะ เด็กๆคิดว่ากุญแจดูดได้ไหม มาดูกุญแจกันนะคะ กุญแจดูดได้ไหมเอ่ย ดูดได้นะคะ นี่นะคะ กุญแจดูดได้นะลูก กุญแจดูดได้เราก็ โยงไปหา แม่เหล็กเลย โอเค เสร็จแล้วต่อไปเราก็เปิดไปหน้าที่ 21 กัน หน้าที่ 21 จะเป็นแรงโน้มถ่วง โยงเส้นจับคู่ภาพบอกทิศทาง การเคลื่อนที่ของวัตถุ ภาพที่ 1 แอปเปิ้ลหล่นลงมาจากต้นไม้ ทิศทางไหนคะ เป็น โค้ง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 หลายๆรอบ หรือว่าเฉียง หรือว่าเส้นตรงคะ หล่นลงมาเป็นเส้นตรงนะคะ โยงลงไปเลย ต่อไป ใบไม้ล่ะคะ หล่นลงมาจากต้นไม้ หล่นในทิศทางไหน ทิศทางที่มันโค้งหลายๆรอบ หมุนหลายๆรอบ หรือว่าเฉียงคะ จะเป็นหมุนหลายๆรอบนะคะ เพราะว่าใบไม้ มีความพลิ้วไหว แล้วก็เบา ต่อไปคนล่ะคะ คนสไลด์ สไลด์ลงมา สไลด์เป็นทางไหนคะ ทางเฉียง ให้เด็กๆขีด โยงไปเลยค่ะ โอเค เมื่อทำเสร็จแล้ว เก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ